ด้วย
คือเข้าไปซื้อของประมาณกี่นาทีอะ
อุ๊ย ไม่ถึง ห้านาทีเลยพี่
ไม่ถึงห้านาทีเลย
ก็คือตอนแรกอะหนูอะเหมือนไปซื้อข้าวหน้าซีเจ แล้วคือตรงนั้น
อืม
อันเดี๋ยวนะ อันนี้คือหนูกับแฟนสองคนกำลังเนี่ยอุ้มลูกเข้าไป
ครับ
แล้วเนี่ย เนี่ยมันออกไปสวนหนูเนี่ย อันนี้ก็คือผู้ต้องหานะคะพี่ แล้วเนี่ยรถหนูเนี่ยเห็นไหมพี่หางรถเห็นไหมคะ
อืม
เนี่ย
อืม
จะอยู่ตรงนี้เลย อ่ะแล้วมันก็ถอยรถออกไป
อืม คันสีดำนู่นนะ รถเรานี่นะ เอาเนี่ย
ขาวๆเนี่ยค่ะใช่
ขาวๆนี่นะ
นี่ขาวๆเลย แล้วเนี่ยล้อมุมนั้นก็คือรถขายลอตเตอรี่
อืม
เห็นไหมพี่มันกำลังเข็นรถเข้าไป เนี่ยมันเห็นแล้ว คือโทรศัพท์หนูเอาวางไว้ตรงร่องร่องเหมือนไอ้ตรงใช่คอนโซลของมอไซค์ใช่ค่ะ
คอนโซลนะคอนโซลของมอไซค์นะ
เวลาแป๊บเดียวเอง
วันนี้เหมือนเขา เขา เหมือนเขามองเนาะ เหมือนลักษณะเหมือนเขาเขาชอบ
ใช่เขามองเห็นแล้วแล้วเขาเนี่ยเนี่ยคือหน้าร้านกะเพราที่หนูสั่งเลยพี่ ก็มีคนอยู่ตรงนั้นนะแม่ค้าไม่เคยอยู่ตรงนั้น เนี่ย แล้วมันเนี่ยเดี๋ยวจะมีมุมหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกมุมหนึ่งของกล้องให้ ก็คือจะเห็นตอนที่ว่าเขาล้วงโทรศัพท์พอดีใช
เอามือล้วงไปหยิบถูกไหม โทร่ศัพท์เนาะ อืม
ซูมก็ไม่ได้
อืม
เนี่ยจะเห็นตอนจังหวะที่ก็คือปีหนึ่ง
กี่เดือน ปีหนึ่งอืม
จนครบสัญญาใช่แล้วยังใช้ไม่ถึงปีเลยเอ้ยยังใช้ไม่ถึงเดือนใช่ก็หาย
ครับอืม ยังใช้ไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนเลยโดนขโมยซะแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อวันไหนอะครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบห้าค่ะ
สิบห้าเดือนนี้เนาะ
เดือนเดือนนี้เลยทีคือโทรศัพท์
โอเค สิบห้าสิงหาเนาะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ กล่อง กล่องรุ่นนี้เลยค่ะพี่
ตอนนี้ก็เปิดเปิดกล่องแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแต่กล่องเปล่าแล้ว
เปิดกล่อง ยาเอใบแจ้งความที่ว่าเป็นซีล็อกของตำรวจ
ยัง
เพิ่งซื้อมาใหม่เอง
ตอนนี้แจ้งความไว้ที่สสพอ๋อสพอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ตอนแรกก็คือหนูกับแฟนนะคะไปซื้อข้าวเพราะว่ามันเย็นแล้วก็เลยไปซื้อข้าวกันที่หน้า
อืม ครับ
ซี เจ แล้วก็เหมือนฝากกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์แฟนไว้ไว้ไว้ล่องรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วแฟนหนูเป็นคนขี้ลืม เขาก็เลย เอ่อตอนนั้นก็อยู่หน้าร้านปกติก็สั่งข้าวข้าวมันช้าก็เลยว่าจะซื้อน้ำโค้กใน
ครับ
ซี เจ แป๊บนึงก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวหนูบอกแม่ค้าว่าเดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
อืม อืม
ก็เลยว่า ไม่ได้คิดแต่ว่าตอนเดินเข้าไปอ่ะก็คือเหมือน คนผู้ชายคนนั้นน่ะที่เอาโทรศัพท์ไปอะค่ะเขาก็มองหน้าแฟนแฟนก็มองกลับตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรกัน
ครับ อืม อืม
ก็เลยเหมือนประมาณว่าก็ซื้อของเสร็จแล้วก็ได้กะเพราอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจโทรศัพท์พอกลับมาถึงบ้านก็หาโทรศัพท์ไม่เจอเพราะหนูฝากแฟนไว้
อืม ครับ
แล้วแฟนก็เหมือนดู จี พี เอส ที่โทรศัพท์คือมันเป็นของ
ครับ
Android แต่ว่าเหมือนเราโหลดแอปไอ้สามร้อยหกสิบองศาใช่เช็คได้ค่ะ
อืม สามารถเช็คได้ ครับ
ก็คืออยู่ตรงคือสัญญาณสิ้นสุดก็คือหน้า ซี เจ เลย
หน้าซีเจเลยอืม
ใช่ แล้วมันก็บอกเวลาเรียบร้อย
ครับ
ก็เลยตอนแรกก็คิดว่าหล่น เพราะว่าคนตรงนั้นเยอะก็หล่นก็เลยเดินกัน
อืม
ก็คือขับรถไปให้แฟนไป ผลปรากฏว่าวนแล้ววนอีกก็คือหาไม่เจอ
ไม่เจอไม่ตกไม่อะไรอืม
คือ ใช่ไม่มีอะไรตกเลย แล้วก็พี่คนแถวๆนั้นเขาบอกว่าไม่มีอะไรตก
อืมอืม
ใช่ เพราะว่าแล้วพอพอไปถึง เหมือนเหมือนประมาณว่าลองเช็คดีๆ ก็คือ เครื่องถูกปิดโทรไปก็ไม่มีใครรับก็เลยใช่หนูก็เลยก็เลยโทรเอ่อบอกแฟนบอกว่าแฟนไปคนเดียวตอนรอบแรกก็เลยให้เขาอะ
อืมปิดเครื่องไปเลย
ขอกล้องวงจรปิดที่
ที่ซีเจครับอืม
ซีเจใช่เพราะว่ามันอยู่ตรงโซนนั้นของ ซี เจ แล้วก็เลยพอไปขอก็คือเห็นรูปเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
อืม ครับ
เขาก็เห็นด้วยว่าคนนั้นนะคะผู้ชายคนนั้นอะเขาเหมือน ขโมยของใน ซี เจ ด้วย
อ๋อขโมยของด้วยอืม
ใช่ค่ะขโมยของคือ
ครับ
แล้วก็คือแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปวันหนึ่งหนูไม่มีคนดูลูกก็เลย เออไปสถานีตำรวจที่ว่าเขารับผิดชอบเขตเนี้ยค่ะของพิมลราชก็เลยไป
ครับ
พอไปปุ๊บเขาก็ให้เหมือนลงบันทึกประจำวัน
บันทึกประจำวันครับ
แล้วก็เอาเอกสารตราคุดอะเพื่อจะไป
แจ้งความ
แจ้เอ่อที่เอาไปให้ศูนย์ทัวร์ค่ะเพื่อให้เขาตามเครื่องให้ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ติดตามเครื่องให้อืม
แล้วก็ ตำรวจเขาก็บอกว่าให้ดำเนินคดีไหมตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะดำเนินคดีไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะหนูอ่ะมันไม่มีเวลาที่จะไปตามอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
แต่ตำรวจบอกว่าคือถ้าเกิด คือเขาก็อยากให้ให้ให้หนูอะดำเนินเพราะว่า
อืมแล้วติดตามคนร้ายให้
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเขาก็ทำอีกอะไรเงี้ยก็เลยดำเนินคดีก็เลยไปสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยเขาแล้วเขาก็แต่ตำรวจเขาตามเรื่องดีมากเลยนะคะที่นี่
ใช่ใช่ อืม ครับ อืมอืม
เขาก็คือเหมือนไปแจ้งเมื่อวานแล้วเมื่อเช้าโทรมาแล้วบอกว่าพี่อ่ะดูแล้วนะโทรศัพท์หนูอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนซิมก็คือเครื่องก็คือยังแบบไม่ได้เปลี่ยนเป็นซิมอื่นอะไรเงี้ย
อืม อ่ายังยังยัง
แต่รอเหมือนสัญญาณเขาเปิดคือเขาเปิดปิดไว้ไม่ยอมเปิด
อืม อ๋อเราแบบเราเปิดเครื่องแค่นั้นเองเหมือนปิดเครื่องไว้อยู่ตอนนี้อืม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ปิดเครื่องไว้อยู่ vivo วาย
ครับ
สามสิบห้า ค่ะ
อืม
คือตอนเนี้ยคือตอนที่หนูซื้ออะมันติดโปรอยู่ประมาณ
อืม
ห้าพัน กว่าบาทแต่ต้องผ่อนรายเดือน
ครับ อืม
เดือนเดือนหนึ่งก็จ่ายเดือนละ ห้าร้อย ก็คือมีเน็ตร่วมด้วย
ครับอืม
ค่ะ
ก็เป็นปกแพ็กเกจเนาะเออแพ็กเกจครับ
ก็ ปีใช่แพ็กเกจก็คือปีหนึ่งใช่ค่ะ
อืม เห็นว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ยังซื้อมาไม่ถึงเดือนเลย
ใช่ได้สามคือเนี่ยครบสามสิบวันพอดีเลย
วันนี้พอดีเลยวันที่วันอืมครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ก็ตอนแรกอะพี่ที่ว่าโพสต์ลงไปในข่าวอะ
ครับ
คือรุ่นน้องแฟนบอกว่าเออหาตามหากันมันหาไม่เจอก็เลยอยากจะช่วยตำรวจหาอีกทีหนึ่ง
อืมๆ อืม
เพราะว่าบางทีเขาเขาตำรวจก็บอกว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้กลับคืนมาแต่ก็คือยังอยากได้ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะเหมือนน่าจะดูแล้วดูเขาน่าจะทำมานานแล้ว
อืม ครับ น่าจะก่อเหตุ
ใช่
ซ้ำๆหลายๆรอบเนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคนแถวๆนั้นเขาก็บอกว่าของหายบ่อย
ของหายบ่อยใน ซี เจ ก็หายบ่อยอืมครับ
ใช่ ใช่ของหายบ่อย
คิดว่าน่าจะเป็นคนคนเนี้ยที่ที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกัน
แล้วเหมือน น่าน่าจะค่ะพี่แล้วก็เหมือนพอพอเพื่อนน้องรุ่นน้องของแฟนอ่ะเขาก็เลยบอกว่าให้โพสต์ลงไปในกลุ่มข่าวเมืองนนท์เผื่อเขาแบบเออคนอาจจะเป็นคนที่นนท์ก็เลยเห็นเห็นกันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมๆอาจจะเคยเห็นเนาะอืมครับ อืม ๆ
ไม่คิดว่าจะมีใครว่าว่าพวกพี่มาหาข่าวกันค่ะช่วยกันค่ะ
อืม ครับ อืมเรามีอะไรอยากจะฝากไปบอกคนที่เอาโทรศัพท์เราไปไหม?
อ๋อ ก็คืออยากให้เอามาคืนค่ะ
อืม
ถ้าเออก็ถ้าเกิดเอามาคืนในสภาพที่ว่าโทรศัพท์เรายังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็อยากให้แบบเอามาคืนก็ก็ก็ยอมถอนแจ้งความนะคะแต่ก็อย่าให้ทำอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็น่าจะไม่มีเหมือนกันแต่ว่าเราก็ลำบากเหมือนกันเพราะนี่ก็ลูกเล็กก็ต้องหาตังค์เนี่ยก็คือถึงโทรศัพท์หายก็ยังต้องผ่อนรายเดือนอยู่เหมือนเดิมอะพี่อืม
อืม อืมครับ อืมๆครับ อืม อืมถ้าเขาจะเอามาคืนนี่เขาจะสามารถติดต่อเราได้ยังไงอะ หรือจะให้ไป ว ฝากไว้ที่ ซีเจ
เออ
หรือยังไงดี?
เออให้ซีเจก็ได้ค่ะหรือว่าคือเหมือนประมาณว่าเพื่อนของแฟนเขาเรียกว่าอะไรนะคือเพื่อนแฟนอะค่ะเขาเปิดร้านกระท่อมอยู่ตรงข้ามซีเจเลยฝากไว้ที่ร้านก็ได้อย่างเงี้ย
อืม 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 ก็เอาไปฝากไว้ที่ร้านได้อ๋อถ้า ถ้าคิดจะเอามาคืนอะเนาะ
ใช่ได้ได้นะคะไม่มีไม่ว่ากัน
อืม อืมเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะตรงนี้ถ้าเอามาคืนเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรมากใช่ถ้าเอามาคืนแต่ถ้าเกิดไม่เอามาคืนอย่างเงี้ยก็อยาก
ก็ต้องปล่อยให้ตำรวจจัดการไปเนาะอืม
ก็ ใช่ก็ให้ตำรวจจัดการก็
ครับ